มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไป ราศีเมถุน เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับคุณผู้ชมครับ ไพ่ใบแรก ถวายของเป็นคู่ เอาแล้วสิ ชาวราศีเมถุนเนี่ยนะ ทะเลาะกันบ่อยนะ สามีภรรยานะ บางครั้งนะ ชาวเมถุนนั่งหายใจอยู่กับบ้านนะ มันยังหาเรื่องทะเลาะเราเลย นึกออกไหมคุณผู้ชม ครั้งนี้ครับ คุณผู้ชมครับ จับมือแฟนคุณผู้ชม จับมือสามีภรรยาลูกๆ พ่อแม่นะฮะ ไปทำบุญถวายของเป็นคู่สักนิดหนึ่ง เอาจานชามช้อนส้อมเนี่ยแหละครับ คุณผู้ชมอะไรที่มันเป็นคู่นะฮะ เอาไปถวายพระสักนิดหนึ่ง แต่ถ้าคุณผู้ชมมีอุปสรรคเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมเยอะ ครั้งนี้เมื่อไพ่ใบแรกนะฮะ เป็นไพ่พระเทวทัต คุณผู้ชมเอารองเท้าไปถวายหน่อย รองเท้าฟองน้ำเนี่ยแหละ รองเท้าแตะเนี่ยแหละ ง่ายๆครับ หรือรองเท้าพระเนี่ย ถ้ารองเท้าพระคู่หนึ่งก็ สองสามร้อยนะ ก็แพงอยู่เหมือนกัน แต่ถ้ารองเท้าแตะเนี่ย คุณผู้ชมไปซื้อร้าน ยี่สิบบาทได้ นึกออกไหมฮะ เอาไปถวายพระหน่อย แล้วตั้งจิตตั้งใจให้ดีนะครับ ว่าอะไรที่มันเป็นอุปสรรค ขอให้การถวายรองเท้าครั้งเนี้ย ให้อุปสรรคเนี้ยมันออกไปจากคุณผู้ชม ทำแบบนี้ครับ คุณผู้ชมทำง่ายๆ เหมือนไพ่รัตนะบอกคุณผู้ชมอ่ะ คุณผู้ชมทำ บางคนเขาทำนะ ทุกเดือน ทุกเดือนชีวิตเขาดีขึ้นหลายคนหลายคอมเมนต์ครับ ผมขอเลยคุณผู้ชม ทำง่ายๆ เราไม่ต้องไปเสีย เสียตังค์เยอะ คือไพ่รัตนะเนี่ยไม่อยากให้คุณผู้ชมเสียตังค์เยอะ นึกออกไหม ห้าบาทสิบบาทพอ แล้วอะไรที่มันแบบเราดูแล้วเราเสริมดวงเราได้ เราแก้ไขได้ คุณผู้ชมก็ไปทำตามเนี้ย นึกออกไหมฮะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะง่ายขึ้น อุปสรรคมันก็จะผ่านได้ ไพ่ใบที่สอง น้ำมนต์ น้ำมนต์นี่มีสองที่นะ ถ้าจะให้ขลังเนี่ยนะ นึกออกไหมฮะ คุณผู้ชม ถ้าจะให้ขลัง ให้มีพุทธคุณ มีพลานุภาพนะ คุณผู้ชมใช้น้ำมนต์เนี่ยที่ศาลหลักเมือง คุณผู้ชมมาลาดหัวลาดตัวหน่อย ไล่เสนียดจันไรเนี่ย นึกออกไหมฮะ คุณไสยมนต์ดำทั้งหลายให้มันออกจากบ้านเรา ให้มันออกจากตัวเรา แล้วก็ปะพรมบ้านเรือน อีกที่หนึ่งเป็นน้ำมนต์นะฮะ ในวัดวาอารามต่างๆ คุณผู้ชมตักมาเสร็จแล้วนะไปตั้งไว้ตรงหน้าพุทธจันโตนะ บอกสมเด็จเจ้าคะ ปลุกเสกน้ำมนต์เนี้ยให้อีชั้นอีกสักรอบหนึ่งนะเจ้าคะ อีชั้นจะไปเอาอาบล้างสวยไล่เสนียดในบ้านดิฉันหน่อย คุณผู้ชมนึกออกไหม คุณผู้ชมทำแบบนี้นะครับ แต่อย่าเอาไปไปไปพรมผัวนะ เดี๋ยวผัว ผัวออกจากบ้านไม่กลับมางานเข้านะเราบอกแหมจานแหมฉันไปพรมผัวฉันเนี่ยหายไปเลยเนี่ยวันนึงยังไม่เข้ามาเลยไม่ต้องนะคุณผู้ชมเอาไปไล่เสนียดจันไรพอไล่อะไรไม่ดีนะฮะให้มันออกจากบ้านเราไปบ้านเรามันจะได้มีความสุขนะจำไว้นะเวลาอยู่บ้านต้องรวยครับเวลาอยู่บ้านมันต้องมีความสุขมีความบริบูรณ์อุดมไปด้วยโภคทรัพย์ไพ่ใบสุดท้ายทำบุญโรงศพ เราไม่ได้ทำบุญโลงศพมานานแล้วนะเมถุนนะครั้งนี้ครับมีโอกาสครับมูลนิธิต่างๆคุณผู้ชมไปทำหน่อยนะครับหรือคุณผู้ชมจะไถฟีดไปเจอโลงพังแล้วเตาเผาไม่มีน้ำมันไม่มี ศาลาไม่มีสวดนะคุณผู้ชมไถไปแล้วคุณก็หยอดสักนิดหนึ่งสักห้าบาทสิบบาทแต่เนื้อเมื่อเมื่อมันเป็นลัคนาและราศีเมถุนน่ะคุณผู้ชมใส่เท่าอายุนะอย่าให้เกินนะ ห้าสิบใส่ห้าสิบ หกสิบใส่หกสิบ เจ็ดสิบใส่เจ็ดสิบนะสี่สิบก็ใส่สี่สิบ แปดสิบ เก้าสิบก็ใส่ตามอายุนะอย่าให้ขาดและอย่าให้เกินไถฟีดไปสมมุติลูกฟังให้แม่อยู่โอ้ยแม่ฉันเกิดเมถุนไว้ไปทำบุญหน่อยไถไปเจอหมากำลังจะซื้อโรงเย็นเชียนั่นแหละคุณผู้ชมก็ใส่หน่อยพ่อแม่คุณผู้ชมอายุเจ็ดสิบ แปดสิบก็หยอดไปซะหน่อยนะบอกท่านให้ท่านจับมือเราอ้าวแม่อนุโมทนาบุญร่วมกันอ้าวเตียพ่อนะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคุณผู้ชมทำไปแบบนี้แหละครับ คุณผู้ชมเชื่อผมแล้วเดี๋ยวพลังงานดีๆครับมันจะเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมแต่ถ้าใครไม่สามารถเดินทางไปไหว้ได้เหมือนที่ผมบอกแต่ตอนต้นนะเดี๋ยวไม่ใช่พิมพ์อีกแหมอยู่ต่างจังหวัดฉันจะทำยังไงฉันเดินทางไม่ได้ไปทำบุญไม่ได้วัดนี้อย่างเธอว่าฉันจะไปทำที่ไหนทำกับผัวเลยครับคุณผู้ชม ไม่ต้องไปทำกับคนอื่น ทำกับผัวเลยนึกออกไหมฮะมันก็สวดมนต์นั่งสมาธิไปครับนึกออกไหมฮะเดี๋ยวพลังงานดีๆมันจะเกิดขึ้นสิ่งดีๆมันก็จะเข้ามาหาคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้ผมอยากให้เพื่อนสมาชิกชาวราศีเมถุนทุกท่านช่วยพิมพ์คำว่าราศีเมถุน ในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานเพื่อละจากความตนี นั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมขออุทิศบุญตรงนี้ให้เทวดาประจำตัว กับชาวราศีและลัคนาเมถุนทุกท่านครับเหนือสิ่งอื่นใดครับคุณผู้ชมครับบางทีเราทำงานเราไม่มีเวลาไปทำบุญไปไหว้พระเพียงแค่คุณผู้ชมแชร์คลิปนี้ครับให้เพื่อนสมาชิกคุณผู้ชมนะครับในกลุ่มต่างๆหรือญาติพี่น้องแชร์บอกบุญเข้าไปครับเวลาเขาได้ฟังคลิปดีๆแบบนี้ฟังคอนเทนต์ดีๆแบบนี้และเขาไปทำตามคุณผู้ชมอานิสงส์ผลบุญตรงนั้นก็เหมือนคุณผู้ชมไปทำบุญด้วยตัวเองครับ อย่าลืมนะครับหลายท่านที่ผมบอกไปเมื่อคลิปเดือนที่แล้วที่ผ่านมาบอกว่าซื้อไปให้คุณแม่นะคุณผู้ชมนะโอนตังให้คุณแม่ด้วยนะอย่าให้คุณแม่เขาจ่ายเงินเองนะเดี๋ยวเขาจะมาต่อว่าผมแล้วครั้งนี้ครับลูกกตัญญูทุกท่านซื้อให้คุณแม่ได้ใช้สอยกันหลายครัวเรือนเลยไม่ว่าจะปวดหลังปวดขาไปวัดวาอารามขึ้นบนไดวัดไปทำบุญสูงสูงหลายท่านใช้ก็เขียนมาบอกผมว่าโอ้โหมันหายปวดจริงๆคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับท่านบอกผมว่าอาจารย์อีชั้นเนี่ยนะซื้อน้ำมันแกไปนะและอีชั้นก็ไปให้ร้านหมอนวดเลยนะนวดให้นะปกติเขาจะเอาเอายาหม่องเนี่ยผสมกับออยโอ้โหเวลากดทีแรกก็เจ็บกดทีสองนี่โคตรเจ็บเลยแต่พอใช้น้ำมันนวดหมอหัวโตครับกดโดนเส้นครั้งแรกมีความรู้สึกเจ็บพอกดครั้งที่สองอาการตึงของเส้นต่างๆหายเป็นปลิดทิ้ง คุณผู้ชมอย่าได้พลาดแต่ถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็ต้อง โอนเงินก่อนแต่ถ้าใครอยากเก็บปลายทางก็เข้าไปที่ Shopee ได้เลยครับคุณผู้ชมแล้วครั้งนี้ผลิตภัณฑ์หมอหัวโตขออำนวยชัยอำนวยพรทุกท่านให้หายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยคิดสิ่งใดสมปรารถนา